สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้อากาศร้อนมากเลยรู้สึกปวดหัวนะคะก็เลยเรามาทำน้ำปั่นกินกันดีกว่าค่ะ <coughs> ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียม สิ่ง วัตถุดิบที่จะปั่นนะคะวันนี้ดิฉันจะใช้น้ำแข็ง1แก้วนะคะ น้ำแข็งก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วก็จะมี ผลไม้นะคะนี้ดิฉันไปเก็บมาจากต้นก็คือ เสาวรสนะคะมีเสาวรสอีกลูกหนึ่งรู้สึกผิวไม่สวยแต่ข้างในยังดีนะคะอันนี้ก็คือลูกมัลเบอรี่นั่นเองค่ะเก็บมาจากต้นเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ใส่มัลเบอรี่ลงไปเลยอันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆลูกมัลเบอรี่แล้วก็เรามาหั่น เสาวรสนะคะ ผ่าออกเป็นครึ่งกลางเลยค่ะเพื่อนๆเป็นสองซีกแล้วก็คว้านเอาน้ำออกมานะคะ เอาเม็ดข้างในนะคะกับ เนี่ยค่ะ กากใยนี้ก็คือเป็น ในส่วนของระบบการย่อยอาหารนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อสายตามากๆเลยทั้งเสาวรสแล้วก็ มัลเบอรี่นะคะ เราคว้านเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะใช้ส้อมหรือช้อนก็ได้นะคะ เอาออกมาเลยแบบนี้ ใส่ในโถปั่นไปเลยค่ะทั้งเม็ดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปั่นไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันจะเพิ่ม ใส่เกลือลงไป ปลายช้อนชานะคะแล้วก็ วันนี้จะพิเศษ จะเพิ่ม ในส่วนของถั่ว5สีลงไปด้วยค่ะ นะคะ เพื่อที่จะได้ความ หอมมันนะคะแล้วก็ได้คุณค่าจากทางโปรตีนด้วยนะคะ นี้เป็นผงสำเร็จรูปถั่ว5สีนะคะหรือไม่ก็เพื่อนๆอาจจะใส่โยเกิร์ตก็ได้ค่ะใส่โยเกิร์ตนมเปรี้ยวหรือว่านมสดก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะคะใครชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยแล้วดิฉันจะเพิ่มเติมด้วย เวเฟอร์พอดีมีเวเฟอร์ทานเหลืออยู่นะคะชิ้นหนึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติของ ช็อกโกแลตให้ได้ความ มันนะคะเพราะว่าเราเอาความหวานจากในส่วนของพวกนี้นะคะเราไม่ต้องใช้น้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมอะไรอีกนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ เติมน้ำดื่มลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อว่าจะได้ปั่นง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กดปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ สีจะออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ ทีแรกว่าจะใส่2ลูกดูลูกใหญ่ ก็เลยใช้ลูกเดียวนะคะ เครื่องหยุด เราดูก่อนว่าละลาย หรือว่าโอ้เป็น กำลังเป็นสมูทตี้พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ พอดีนอนเพิ่งตื่นก็เลย เริ่มหิวช่วงนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง น่าจะ5 โมงได้แก้วเกือบ2แก้วเลยค่ะ หอมหอมค่ะ เป็นสมูทตี้เลยค่ะเพื่อนๆน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวจะใส่หลอดนะคะ ใส่หลอดช้อนเอาไว้ตักนะคะ แล้วก็จะมีหลอดงอเอาไว้ดูดน้ำนะคะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะทุกคน น้ำผลไม้ของเรานะคะ น้ำสตรอเบอรี่น้ำมัลเบอรี่ผสมกับ เสาวรสนะคะ แล้วก็ ถั่ว5สี แล้วก็มีใส่เวเฟอร์ลงไปอันหนึ่งนะคะ แท่งหนึ่งก็คือว่า น่าจะอร่อยนะคะ งั้นเราลองมาตักชิมดูดีกว่า เพื่อที่จะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆกำลังเป็นสมูทตี้เลยค่ะ อร่อยมาก เย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจแล้วก็มีความหอมมันของช็อกโกแลตจากเวเฟอร์นะคะ แล้วก็ความมันของถั่ว5สีได้ครบทุกกลิ่นทุกรสชาติเลยค่ะ น้ำ ผลไม้ปั่นแก้วนี้ จะอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะเพื่อนๆ เช่นโปรตีนนะคะ โปรตีนจากถั่วต่างๆ5สีนะคะ เพื่อบำรุงตับ บำรุงไต บำรุงปอด บำรุงม้าม และบำรุงหัวใจนะคะ ได้ครบรสชาติเลย แล้วก็ได้วิตามินจากลูกเสาวรสนะคะ แล้วก็ ลูกมัลเบอรี่นะคะ อันนี้บำรุงสายตาล้วนๆ แล้วก็ได้กากใยในการช่วย ระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ผิวพรรณดีสายตาสดใส ผิวพรรณสดชื่นเปล่งปลั่งชะลอวัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆหามารับประทานนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เรามีของที่เราไปช้อปปิ้งมาได้อะไรมาเราก็ใส่ไว้ในตู้เย็นบางทีเหลือแล้วก็พรุ่งนี้ <laughs> เราได้อย่างอื่นมาทานก็เหลืออยู่ในตู้เย็นอย่าให้ค้างนานนะคะ ก็รีบหามาทาน จะมีนมมีโยเกิร์ตก็ทำผสมไปได้นะคะ ขนมปังบิสกิตอะไรเงี้ยค่ะ รวมๆไปกันได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดิฉันขอทานน้ำก่อนนะคะ คลิปนี้ หากถูกใจเพื่อนๆฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและโชคดีร่ำรวยตลอดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไปทานน้ำก่อนนะคะ พอดี มันรู้สึกว่า อึมครึมยังไงก็ไม่รู้ <laughs> สายตาไม่ค่อยสดชื่นเลย เดี๋ยวขอเพิ่มพลังสายตานิดนึงนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ